แย่แน่ถ้ามือใหม่อยากฝึกสักแต่ไม่มี mindset แบบนี้ mindset เป็นอะไรที่สำคัญมาก มิมจะบอกให้ว่ามากมากกว่าเทคนิคอีก ถ้าเรามีเทคนิคดีแต่เราไม่ได้มี mindset ดีเราจะทำมันได้ไม่ยั่งยืนนะคะ mindset แรกก็คือว่าทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ การสักอะมันคือการเรียนรู้ในทุกๆอย่างที่เราทำอะพยายามให้เราเรียนรู้กับมัน เรียนรู้แบบเรียนรู้จริงๆนะไม่ใช่แบบว่าคิดว่าเรียนรู้แต่มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะเพราะว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนเลย เช่น พอตอนที่เราเดินเส้นเนี่ยพอเดินออกมาบางทีเส้นแม่งก็อาจจะไม่ได้ดำทุกเส้นไม่ได้คมทุกเส้นเราก็จะต้องดูแล้วเราก็จะต้องสังเกตตัวเองนะว่าพอตอนที่เราเดินเส้นเราปล่อยเข็มขนาดเนี้ยแล้วผลลัพธ์มันออกมาขนาดเนี้ยมันโอเคหรือเปล่ามันเป็นเพราะว่าการที่เราปล่อยเข็มตื้นเกินไปหรือว่ามันเป็นเพราะว่าการที่เราปล่อยเข็มยาวเกินไปหรือว่ามันเป็นเพราะว่า ไฟที่มันเบาเกินไปหรือไฟที่มันแรงเกินไปเราจะต้องปรับเปลี่ยนนะเราจะต้องแบบปรับไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเรียนรู้เราจะต้องดูผลลัพธ์มันแล้วเราก็จะต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าที่มันได้ผลลัพธ์แบบนี้มันเป็นเพราะอะไรที่มันได้ผลลัพธ์ไม่ดีแบบนี้เพราะอะไรเราจะต้องมานั่งดูนะคะถ้าใครที่เป็นนักเรียนมิมเนี่ยก็ยังดีหน่อยที่ว่ามีมิมช่วยดูใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครที่ฝึกสักเองอ่ะเราจะต้องคิดว่ามันคือการเรียนรู้จริงๆนะไม่ใช่แบบว่าฝึกไปวันๆทำไปวันๆมิมเคยเห็นคนที่ประมาณเมื่อปีกว่าๆที่แล้วเขาทักมาถามมิมว่ามิมมารับสอนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นอ่ะก็รับสอนแหละเขาก็รู้แหละแต่เขาก็เหมือนถามไปอย่างนั้นอ่ะถามแต่ว่าก็ไม่ได้มาโรงเรียนมิมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมิมก็มันคือสิทธิส่วนบุคคลนะใครจะเรียนไม่เรียนก็แล้วแต่ และทีเนี้ยมิมก็เห็นผลงานเขาตั้งแต่ประมาณแบบเขาหัดก่อนที่จะมาถามมิมอะถามมิมตั้งแต่ประมาณปีกว่าๆที่แล้วเขาหัดก่อนหน้านั้นมิมก็ตีไปซะระยะเวลาน่าจะประมาณ2ปีมันมิมไม่แน่ใจนะว่าเขาหัดมากี่ปีระยะเวลาประมาณ2ปีทุกวันนี้ก็ยังทำได้ผลงานเหมือนเดิมเลยอะเหมือนเดิมเส้นก็ยังแบบว่าแตกบ้างติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมิมรู้สึกว่าถ้าเราเรียนรู้กับมันนะภายในระยะเวลา2ปีอะคือมันนานมากนะเราจะต้องมีการพัฒนาการอะไรบ้างแล้วไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่เพราะว่าการที่เราย่ำอยู่กับที่นั่นแปลว่าเราไม่ได้เรียนรู้อะไรกับงานนั้นเลยเราไม่ได้เรียนรู้เลยว่าอะไรที่เขาเรียกว่าดีอะไรที่เขาเรียกว่าไม่ดีอะไรที่เราจะต้องปรับอะไรที่เราจะไม่ต้องปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเรียนรู้กับมันดิมันเหมือนแบบว่าถ้าสมมติว่าเรา อะไรเดียนึกตัวอย่างไม่ออกแล้วก็ประมาณนี้ละกันเข้าสู่ข้อที่2มองทุกอย่างเป็นมุมบวกข้อที่2อันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ได้มี mindset แบบนี้ไม่ได้มี mindset ที่จะต้องมองทุกอย่างเป็นมุมบวกอะเราจะมองลบเว้ยคือตัวมิมเองมิมก็เป็นแล้วก็นักเรียนหลายๆคนน่ะก่อนหน้านี้เขาก็เป็นแต่ว่าพอเขาเข้ามาเรียนกับมิมเนี่ยมิมจะมีพลังบวกให้เขาแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบว่ามองบวกขึ้นก่อนหน้านี้ตอนที่มิมเป็นน่ะมิมจะบอกให้ว่ามิมเป็นอาการหนักมากโดยการที่ไม่ว่าใครจะพูดอะไรนะมิมก็จะมองมันเป็นมุมลบทั้งหมดอะไม่ว่าใครเขาจะคอมเมนต์ดีหรือเขาจะพูดดีนะเขาถ้าสมมติว่าเขาพูดประมาณว่า ถ้ามิมสักภาพหนึ่งเช่นภาพอะไรดี ปลาคาร์ฟแล้วกันงานปลาคาร์ฟเนี่ยจะชอบโดนบ่อย ถ้าสมมติว่าเราสักงานปลาคาร์ฟแล้วเราโพสต์บน Facebook แล้วมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักหรือว่าคนที่ไม่รู้จักก็ตามอ่ะหรือว่าใครก็ตามอ่ะมาคอมเมนต์ภาพเราบอกว่าอันนี้ปลาคาร์ฟหรือปลาดุกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็จะมองมันเป็นมุมลบแล้วเราก็จะแบบบางทีก็ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำมันไม่ดีอ่ะเราทำมันยังไม่ดีเลยทำไมเรายังทำมันไม่ได้สักทีบางทีเรา down นะเว้ยเห็นมิมยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนโดนจริงๆอ่ะแม่งโคตร down เลยจะบอกให้แล้วถ้าเราไม่มี mindset แบบเนี้ยถ้าเราไม่มี mindset แบบมองมุมบวกอ่ะเราก็จะมี mindset ลบไปเลยคือมันจะมีแค่2อย่างเท่านั้นอ่ะมันจะไม่มีกลางอ่ะมันจะมีบวกหรือลบอ่ะถ้าคนมาคอมเมนต์บอกว่านี่ปลาคาร์ฟหรือปลาดุกอ่ะเราจะไม่มีทางว่าเราอยู่เฉยๆอ่ะอยู่เฉยๆแบบไม่รู้สึกอะไรอ่ะมันไม่มีทางอ่ะเราจะมีมุมบวกกับมุมลบเท่านั้นเลยถ้ามุมลบเราก็จะรู้สึกแบบว่าหรือว่ากูไม่เหมาะกับงานปลาคาร์ฟวะหรือว่างานสักมันไม่เหมาะกับกูวะหรือว่ากูทำไม่ดีวะหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความคิดลบอยู่ในหัวเว้ยวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละถ้าเราไม่มี mindset บวกจริงๆนะแต่ถ้าเรามีมุมมองที่มันเป็นบวกเราจะคิดแล้วว่า เดี๋ยวเราทำอีกรอบแล้วเดี๋ยวเราจะแก้ไขกันเดี๋ยวเราลองมาดูว่าภาพที่2เนี่ยคนจะคอมเมนต์ว่ายังไงเดี๋ยวเราลองแก้ไขภาพนี้ไหนลองมาดูดีว่าภาพที่เราทำกับภาพต้นแบบเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนว่ามันมีอะไรที่ต่างกันบ้างไหนคนนู้นคนนี้มาช่วยดูดิที่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนปลาดุกเนี่ยมาช่วยดูหน่อยว่ามันมีอะไรที่มันยังไม่สวยหรือเปล่าเพราะว่าเรามองมุมบวกเราอยากจะได้คอมเมนต์น่ะเพื่อที่เราจะปรับไปแก้ไขอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือข้อที่2นะข้อที่3การฝึกคือการลงทุนอันเนี้ยมันก็สำคัญนะคือมิมจะบอกว่า3ข้อนี้สำคัญหมด <laughs> 3ข้อสำคัญหมดจริงๆการฝึกสักมันคือการลงทุนมันไม่ใช่การสิ้นเปลืองเพราะว่าเรื่องสิ้นเปลืองมันหมายความว่าเช่นเราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ประโยชน์กับมันเราซื้อมาแล้วมันคือการทิ้งเงินอ่ะอันนั้นอ่ะคือสิ้นเปลืองแต่อันเนี้ยมันคือการลงทุนพอตอนที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ยเราจะได้เงินกลับมาหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราฝึกสักตอนนี้เราลงทุนกับมันไปในการซื้อหนังเทียม100บาทซื้อสี100บาทซื้อจุกฝาประมาณแบบสัก10บาทซื้อวัสลีน10บาทซื้อเครื่องก็แล้วแต่ว่าเครื่องราคาเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยถ้าเราลงทุนตรงเนี้ยมันคือการลงทุนถ้าเราทำได้ถ้าเราฝึกได้ถ้าเราเต็มที่กับมันและเราสามารถหาเงินกับมันได้การเป็นช่างสักอ่ะมันสามารถให้ผลตอบแทนเราอ่ะมากกว่า100เท่าอ่ะมิมจะบอกให้มิมจะบอกตรงๆเลยว่ามันมากกว่า100เท่ามันมากกว่า100เท่าที่เราจ่ายไปอ่ะเช่นถ้าสมมุติว่าเราลงทุนซื้ออุปกรณ์แบบตีราคาแบบต่ำต่ำต่ำที่สุดเลยสมมติว่า1,000แล้วกันเอาราคาต่ำที่สุดเลยนะมิมไม่รู้ว่า1,000มันได้อะไรบ้างแต่ว่ามันก็น่าจะได้ครบแหละถ้าเป็นพวกแบบเครื่องอาจจะเครื่องราคาแบบถูกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็พูดตรงๆเราก็อาจจะได้มาเซต1เซตแต่ว่าเซตนั้นน่ะต่อให้มันจะดูไม่ค่อยมีคุณภาพหรืออะไรอ่ะถ้าเราฝึกกับมันจริงๆถ้าเราตั้งใจกับมันจริงๆอ่ะเซตนั้นน่ะมันก็สามารถหาเงินให้เราได้แล้วนะเว้ยหนังเทียมแผ่นหนึ่งอ่ะถ้าเราฝึกทุกเซนติเมตรอ่ะทุกตารางเมตรทุกตารางนิ้วทุกตารางเซนติเมตรเลยอ่ะแล้วเราตั้งใจฝึกกับมันจริงๆอ่ะภายใน1แผ่น2แผ่น3แผ่น10แผ่นเนี่ยหลังจาก10แผ่นเราก็สามารถสักคนจริงได้แล้วนะเว้ยถ้าเราสามารถสักคนจริงได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องพึ่งหนังเทียมและเราก็ลดค่าหนังเทียมไปและหลังจากนั้น เราก็เริ่มสร้างรายได้กับมันได้แล้วเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราสักคนจริงเราก็อาจจะมีเก็บค่าอุปกรณ์สักตีถูกๆเลยอ่ะ100 200 300อ่ะถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นการได้ทุนคืนกลับมาได้ทุนคืนกลับมาซึ่งมันไม่ใช่การใช้จ่ายสิ้นเปลืองมันคือการลงทุนนะคะมิ้มจะยกตัวอย่างเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งละกันนักเรียนมิ้มในคอร์สเรียนสักลายออนไลน์นะเขาเข้ามาเรียนกับมิ้มเขาเข้ามาโดยการที่ผ่อนจ่ายมิ้มด้วยนะคือเขาไม่ได้มีเป็นเงินก้อนใช่ไหมเขาผ่อนจ่ายมิ้มเดือนละ 3,000 พอจ่ายครบก็จะได้เข้าคอร์สใช่ไหมเขาก็ผ่อนไปเรื่อยๆผ่อนมาหลายเดือนผ่อนมาประมาณแบบ3 4 5 เดือนได้มั้งคือจำไม่ได้แล้วก็ผ่อนเดือนละ 3,000 3,000 3,000 ทีนี้พอเขาเข้าคอร์สมาปุ๊บพอเขาผ่อนครบแล้วเขาเข้าคอร์สมาปุ๊บภายในระยะเวลา2 เดือนนะเขาสามารถเปิดร้านได้เลยเพราะว่าเขาแบบเต็มที่ตั้งใจมากคือเงินที่เขาจ่ายมาเขาสามารถตีทุนคืนได้ไวมากอ่ะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะสรุปเลยนะ mindset ช่างสักมือใหม่ข้อที่1ทุกอย่างคือการเรียนรู้ข้อที่2มองทุกอย่างให้เป็นมุมบวกข้อที่3การฝึกคือการลงทุนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ3อย่างนี้นะมันคือ mindset ที่สำคัญมากจริงๆอ่ะปกติแล้ว mindset พวกนี้มิมจะไม่ได้เอาออกมาสอนหน้าเพจนะเพราะว่ามิมจะสอนแต่ในคอร์สเท่านั้นนะเพราะว่าในคอร์สเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เรื่องสักอย่างเดียวมันจะต้องเป็นเรื่อง mindset ด้วยมันจะต้องมีอะไรหลายๆอย่างประกอบกันในการฝึกสักไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวเพราะว่าเรื่องเทคนิคอ่ะมันง่ายมากเรื่อง mindset อะไรประมาณนี้ถ้าไม่มีคนบอกเราหรือว่าถ้าเราไม่มีมุมมองแบบเนี้ยมันจะไปต่อได้ยากมากนะเคยสังเกตไหมบางคนที่ทำได้และทำพอจะได้และพอจะเข้าใจแล้วแต่ว่าล้มเลิกไปเลิกทำไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่า mindset เขายังไม่แข็งแกร่งก็ลองไปปรับใช้ดูนะแล้วก็ใครที่ไม่อยากงมเองนะเรื่อง mindset เรื่องเทคนิคนะก็สามารถเข้ามาจอยกับมิมได้ในคอร์สเรียนสักลายออนไลน์มิมสอนสำหรับมือใหม่เลยไม่ต้องซีเรียสว่าไม่มีพื้นฐานจะเรียนได้ไหมวาดรูปไม่เป็นจะทำได้ไหมนะมิมสอนตั้งแต่ศูนย์เลยคือไม่ต้องซีเรียสเลยในคอร์สมิมประมาณ 90% ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยมาเริ่มศูนย์จากในคอร์สมิมเลยคือไม่เคยจับดินสอปากกาด้วยซ้ำไม่เคยจับเครื่องสักมาก่อนเลยมาเดินเส้นกันในคอร์สเรียนสักลายออนไลน์เลยนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ